ມີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄทถามว่าเป็นหยังประเทศลาวจึงใช้ภาษาไทยเขียนปก เขียนชื่อคลิป และเขียนอื่นๆ ที่ลงโซเชียลเป็นภาษาไทย ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk to Share มื้อนี้เราจะมานำเสนอก็คือ เรื่องของเป็นหยังคนลาวจึงเขียนภาษาไทย ในแพลตฟอร์มต่างๆบ่ว่าจะเป็น TikTok Facebook และ YouTube โดยเราจะเกริ่นกันก่อนเลยว่าคือ YouTube เนาะในอดีตในปี 2022 2021 2020 ที่ผ่านมาก็คือ YouTube นั้นเป็นพาร์ทเนอร์กับประเทศอื่นๆ แต่ยังบ่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับประเทศลาวเฮาเนาะ และก็คือแฟนคลับหรือว่าคนที่รับชมคนที่เบิ่งคลิปจาก YouTube ก็คือส่วนหลายจะเป็นประเทศไทยและก็ต่างประเทศเนาะ ประเทศลาวจะบ่ค่อยได้เบิ่งปานใด และเป็นหยังเนาะก็มีคนถามว่าเป็นหยังคนลาวจึงใช้ภาษาไทยเขียนหัวข้อคลิป และเขียนหน้าปกคลิป สาเหตุที่เขียนหน้าปกคลิปก็คือเนาะภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่ว่าคนลาวก็อ่านได้คนไทยก็อ่านได้เนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเขียนเป็นภาษาลาวเราเขียนเป็นภาษาลาวแล้ว พี่น้องทางฝั่งไทยก็จะอ่านบ่ได้เนาะแต่ว่าคนลาวเฮานี้สามารถอ่านภาษาไทยได้เฮาก็เลยเขียนเป็นภาษาไทย เพื่อว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเห็นก็จะอ่านได้ และพี่น้องทางฝั่งลาวเห็นก็จะอ่านได้เนาะ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาลาวแล้ว พี่น้องทางฝั่งไทยบางกลุ่มบางคนเนาะ เบิ่งคลิปเฮาแล้วแต่บางเทื่อก็บ่เข้าใจว่าเขาเขียนว่าจั่งใด เนาะนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ว่า เฮาได้เขียนหัวข้อเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็คือ YouTube ของคนลาวเฮาแม่น 90% ที่เบิ่ง YouTube คนลาวแม่นพี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศที่ว่าเข้ามาเบิ่ง YouTube ของคนลาวเฮานี้เนาะก็เลยใส่ชื่อคลิปเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ แต่บ่ใส่เป็นภาษาลาวเนาะและก็คือข่าวดีที่ผ่านมาเนาะในท้ายปี 2022 ที่ผ่านมาเนาะในช่วงเดือน 11 เดือน 12 เนาะ ทางบริษัท YouTube เองก็ได้ จดพาร์ทเนอร์หรือว่าเปิดให้ประเทศลาวเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube เนาะข้อยก็ได้ตั้ง YouTube ในปี 2022 เดือน 12 ที่ผ่านมาเนาะก็คือข้อยได้รับดูแลเป็นผู้ดูแลให้แก่ YouTube ของผู้หนึงเนาะก็คือตอนนี้ผ่านมาระยะประมาณเดือนปลายเกือบๆ 2 เดือนเนาะก็คือ YouTube นั้นได้ผ่านกฎแล้วเนาะก็คือยอด กฎของมันก็จะมีอยู่ก็คือ 4,000 ชั่วโมงและ 1,000 ผู้ติดตามเนาะ ถ้าผู้ใดที่ว่าตั้งใจก็จะผ่านกฎตัวนี้ไปได้ง่ายๆเลยแต่ ผู้ใดที่ว่าบ่ตั้งใจก็ จะ แบบโดนๆลงคลิปโดนๆลงคลิปเนาะจะบ่ค่อย YouTube จะบ่ค่อยลั่นให้ปานใดเนาะเพราะว่า YouTube เนาะมันจะเป็นระบบ AI ก็คือ ถ้าผู้ใดที่ว่าลงคลิปตลอดตลอดเนาะมันจะดันให้คลิปนั้นไปขึ้นหน้าของ คนที่เบิ่ง YouTube เนาะ และมื้อนี้ก็คือเฮาจะมาเฮ็ดทุกอย่างที่ว่าเป็นประเทศลาว ຮັບເງິນຈາກ YouTube ເນາະ. ກໍຄືໂຕນີ້ກໍຄືເຮົາຜ່ານກົດໄປແລ້ວເນາະ. ກໍຄືນີ້ ຍອດມັນກໍຄືຈະມີຍອດຜູ້ຕິດຕາມເຖິງ 1000 คนเนาะ. ຕອນນີ້ເຮົາມີ 1022 คนแล้ว ແລ້ວກໍຍອດວິວເຮົາກໍມີ 5,000 ກວ່າຊົ່ວໂມງແລ້ວເນາະ. ກໍຄືຍອດของมันแม่นจะให้ພຽງແຕ່ 4,000 ຊົ່ວໂມງ ແລະເຮົາຈະມາເຂົ້າຮ່ວມເປັນພາດເນີເນາະ. ກໍຄືເຮົາຈະເລີ່ມເລີຍ ກໍຄືຕັ້ງທຸกอย่างເປັນປະເທດລາວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ AdSense ຫຼືວ່າບັນຊີຮັບເງິນເປັນປະເທດລາວເນາະ. ກໍຄືຂັ້ນທຳອິດເຮົາຈະກົດເຂົ້າໄປຢູ່ທີ່ ມັນຈະມີຄຳວ່າສະໝັກເຂົ້າຮ່ວມໂປຣແກຣມພາດເນີ YouTube ເນາະ ກໍຄືກົດເຂົ້າໄປເລີຍ. ຫຼັງຈາກກົດເຂົ້າໄປແລ້ວເນາະ ມັນຈະມີຫົວຂໍ້ຂຶ້ນມາກໍຄື 1 2 3 ເນາະ. ເຮົາຈະເລີ່ມໄປທີລະຂັ້ນທີລະຕອນກັນເລີຍ. ນີ້ເຮົາເລີ່ມຂັ້ນທີ 1 ແລ້ວ ມັນจะมีหัวข้อ ແລ້ວກໍຈະມີຄຳອະທິບາຍຕ່າງໆເນາະ ມີຫຼາຍຂໍ້ພໍສົມຄວນເນາະ. ເຮົາຈະອ່ານ ອ່ານ ອ່ານຈົນພໍເຂົ້າໃຈເນາະ. ກໍຄືເຮົາໄດ້ອ່ານມາກ່ອນແລ້ວ ກໍຄືເຮົາມີຊ່ອງ YouTube ອີກຫຼາຍໆຊ່ອງທີ່ວ່າເຮົາເປັນຜູ້ດູແລຫັ້ນເນາະ. ເຮົາກໍເລື່ອນຂຶ້ນມາແລ້ວກໍກົດທີ່ວ່າ ฉันยอมรับข้อกำหนด ແລ້ວກໍກົດยอมรับทั้งหมดไปเลยเนาะ. ກໍຄືຂໍ້ທີ 1 ອັນນີ້ແມ່ນເຮົາໄດ້ທຳການສະໝັກໄປແລ້ວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະ ມັນກໍຂຶ້ນຄຳວ່າ ຂໍ້ທີ 1 ນີ້ເສັດສົມບູນເນາະ ມັນຈະມາຕໍ່ໃຫ້ເຮົາກໍຄືຂໍ້ທີ 2 ອັນສຳຄັນທີ່ສຸດໃນການສະໝັກເຂົ້າຮ່ວມເປັນພາດເນີ YouTube ນີ້ກໍຄືຂັ້ນຕອນທີ 2 ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເຊິ່ງມັນເປັນສິ່ງທີ່ວ່າກ່ຽວກັບເງິນເນາະ ກໍຄືມັນຈະເປັນການສະໝັກ AdSense ທີ່ວ່າແບບວ່າເຮົາຈະໄດ້ຄ່າໂຄສະນາມາລົງ ແລ້ວທາງ YouTube ຈະຈ່າຍເງິນໃຫ້ເຮົາຜ່ານທາງ AdSense ຕົວນີ້ແຫຼະເນາະ. ຊັ້ນເຮົາຈະໄປເບິ່ງວິທີການສະໝັກກັນເລີຍ ວິທີການລົງຊື່ເຂົ້າໃຊ້ກັນເລີຍ. ມັນຈະກົດຄຳວ່າເລີ່ມຕົ້ນເນາະ ແລ້ວຈະລັ່ນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຈະຂຶ້ນມາຖາມວ່າ ระบบเส้นทางไปยัง AdSense ดำเนินการขั้นต่อไปนี้เสร็จสมบูรณ์ ມັນຈະມີໃຫ້ຂຶ້ນມາເລືອກວ່າ ມັນຈະຖາມເຮົາວ່າມີ AdSense ຫຼືຍັງ ຫຼືວ່າບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຄືຕອນນີ້ບັນຊີ YouTube ຕົວນີ້ແມ່ນບໍ່ມີບັນຊີ AdSense ເນາະ ເຮົາກໍໃສ່ຄຳວ່າ ไม่ ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่เนาะ ເຮົາກໍກົດເຂົ້າໄປແລ້ວກໍກົດດຳເນີນການຕໍ່. ຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະ ມັນຈະມາໃນອີເມວຂອງເຮົາ ເຮົາຈະໃຊ້ອີເມວຕົວໃດທີ່ວ່າຕັ້ງບັນຊີ AdSense ເນາະ. ບางคนก็คือจะใช้บัญชีเดียวกับ ຈະໃຊ້ອີເມວດຽວທີ່ໃຊ້ກັບ YouTube ແລະບາງຄົນກໍຈະແຍກອີເມວເນາະ ແຕ່ຄືເຮົາຈະໃຊ້ອີເມວຕົວດຽວນີ້.
ໂອເຄເນາະ ຫຼັงจากนั้นก็คือเราจะได้เข้ามาที่หน้าของ YouTube นี้หน้า AdSense ขอโทษเนาะ ก็คือเราเข้ามาที่หน้าลงชื่อเข้าไซต์ของ AdSense หรือว่าหน้าสมัครการเข้าไซต์เนาะ ก็คือมันจะให้ติ๊กเนาะ มันจะถามว่าใช้ประโยชน์จาก AdSense ของคุณยิ่งขึ้นเราก็กดว่าใช่เนาะ แล้วมันจะขึ้นมาให้เราเลือกประเทศเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อสำคัญที่ว่าตอนที่เราสมัคร AdSense เราจะเลือกเป็นประเทศลาวเนาะ ก็คือกดเข้ามามันจะมีหลายๆประเทศที่ว่าเป็น partner กับ YouTube และเราจะกดเลื่อนหาประเทศลาว ประเทศลาว นี่เนาะเราก็ได้เห็นประเทศลาวแล้วเราจะกดเป็นประเทศลาวเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป็นประเทศไทยเนาะ AdSense ของเราก็จะเป็น AdSense ไทยเนาะ มันจะใช้บัญชีรับเงินเป็นประเทศลาวบ่ได้ แต่คือตัวนี้เป็นเราตั้งเป็นประเทศลาว มันจะรับเงินโดยที่ว่าใช้บัญชีของประเทศลาวเนาะ ก็คือมีหลายคนที่ว่าถามเข้ามา เราจะรับเงินได้แนวใด ก็คือตัวนี้แหละเนาะ มันจะโอนผ่านบัญชีธนาคารมาให้เราเลย บัญชีธนาคารที่ว่ารับเงินจาก YouTube ได้ก็คือเป็นบัญชีการค้าต่างประเทศ และบัญชีธนาคารพัฒนาลาว จะเป็นอยู่2บัญชีนี้เนาะ ตามที่ว่าศึกษามา แต่ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตขึ้นแล้วบ่เนาะ จากนั้นเราไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ หลังจากเรากดเป็นประเทศลาวแล้วเนาะ เราจะกดยอมรับตัวนี้เนาะ แล้วก็กดสร้างบัญชีปั๊บเนาะ ตัวนี้มันกำลังจะรันให้เราก็คือ นี่มันรันเป็นบัญชีตัวนี้แล้ว มันจะให้เรากรอกข้อมูล กรอกข้อมูลก็คือ มันจะให้กรอกชื่อนามสกุลเนาะ แล้วก็จะบรรทัดหนึ่งนี่จะเป็นที่อยู่ เป็นบ้านเป็นเมืองของเราและบัตรรหัสไปรษณีย์เนาะ แล้วก็เมืองเนาะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เนาะท่านผู้ชมเราก็ได้ทำการกรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คืออันที่หนึ่งมันจะขึ้นมาถามว่าประเภทบัญชีเนาะ ก็คือประเภทบัญชีนี้เราจะใส่เป็นบุคคลธรรมดา ใส่เป็นบุคคลธรรมดาเนาะ แล้วก็คือบัญชีตัวที่อยู่นี้จะเป็นชื่อของเรา แล้วก็เลขที่พัดที่หนึ่งแม่นบรรทัดที่หนึ่งก็คือถามบ้านเมืองแขวงของเราเนาะ เราก็ใส่ตามที่เราอยู่เลย ແລະ ຕໍ່ມາກໍຄືເປັນແຂວງທີ່ເຮົາຢູ່ເນາະ ຫຼືວ່າເປັນປະເທດທີ່ເຮົາຢູ່ ກໍຄືເຮົາຈະໃສ່ວຽງຈັນລາວ PDR ເນາະ. ລະຫັດໄປສະນີນີ້ແມ່ນຈະສຳຄັນທີ່ສຸດ ກໍຄືທາງ YouTube ເນາະ ທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດຈະສົ່ງລະຫັດພິນຫົກໂຕເນາະ ມາໃຫ້ເຮົາຜ່ານລະຫັດໄປສະນີນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍຄືເຮົາຕ້ອງກວດສອບດີໆວ່າ ເຮົາໃສ່ຢູ່ປະເທດໃດ ໃສ່ລະຫັດນັ້ນຖືກຫຼືບໍ່ ເປັນຂອງເກົ່າຫຼືໃໝ່ ເຮົາຕ້ອງກວດດີໆເນາະ. ກໍຄືຕົວນີ້ເປັນລະຫັດກາງເນາະ ກໍຄືເປັນລະຫັດໄປສະນີກາງຂອງປະເທດລາວນີ້ເນາະ. ຄືຂໍ້ຕໍ່ມາມັນຈະມີເມືອງເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ເບີໂທ. ຫຼັງຈາກເຮົາໃສ່ຂໍ້ມູນແລ້ວຈົນເບິດແລ້ວເນາະ ເຮົາຈະກົດສົ່ງໄປເລີຍ ກົດປັບໄປ. ນີ້ເນາະ ກໍຄືມັນກຳລັງທຳການສະໝັກບັນຊີໃຫ້ເຮົາ ຖືວ່າເປັນການກອກບັນຊີຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເປັນການກອກຂໍ້ມູນ ແລ້ວກະກອກຂໍ້ສະໝັກຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ກໍຄືຂຶ້ນຢູ່ໜ້າ ນະຕອນນີ້ເນາະ ກໍຄືມັນກຳລັງຣັນໃຫ້ເຮົາວ່າເຮົາຍື່ນໃບສະໝັກແລ້ວເນາະ. ແລະ ທຸກຄົນກໍຈະເຫັນກໍຄືໃນຂັ້ນທີສອງນີ້ມັນກຳລັງຢູ່ລະຫວ່າງການດຳເນີນການເນາະ. ມັນຈະໃຊ້ເວລາປະມານ ໃຊ້ເວລາ 1 ຫາ 3 ວັນເນາະ ໃນເວລາທຳການ. ກໍຄືຫຼັງຈາກມັນຜ່ານຂໍ້ທີສອງໄປແລ້ວເນາະ ຂໍ້ທີສາມມັນຈະກວດໄປຜ່ານເອງໂດຍອັດຕະໂນມັດເນາະ. ຂໍ້ທີສາມກໍຄືກວດເບິ່ງວ່າຊ່ອງຂອງເຮົານີ້ເຄີຍລະເມີດລິຂະສິດອີ່ຫຍັງມາກ່ອນບໍ່, ເຄີຍໃຊ້ເພງຂອງຄົນອື່ນມາລົງບໍ່ ຫຼືວ່າເຄີຍເຮັດຜິດກົດຊຸມຊົນ ມີຄວາມຮຸນແຮງຫຍັງ ຫຼືວ່າເຄີຍຂຶ້ນແຈ້ງເຕືອນຫຍັງບໍ່ເນາະ, ມັນຈະກວດໄປແລ້ວມັນຈະຜ່ານເອງເລີຍ. ກໍຄືໄດ້ສຳເລັດການສະໝັກ AdSense ແລ້ວກໍການເປີດສ້າງລາຍໄດ້ທາງ YouTube ເນາະ. ແລະ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າສົນໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ຫຼືວ່າໃຫ້ຂ້ອຍເປັນຜູ້ດູແລ ເປັນຜູ້ສ້າງຊ່ອງ YouTube ໄດ້ ກະໃຫ້ກະຢ່າລືມທັກເຂົ້າມາຕາມເບີໂທທີ່ວ່າຂຶ້ນໜ້າຈໍນະຕອນນີ້ ຫຼືວ່າກົດຄອມເມັນທາງດ້ານຄລິບນີ້ເນາະ. ແລະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ, ເຮົາຈະມານຳສະເໜີພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ. ແລະ ມື້ໜ້າເຮົາຈະມານຳສະເໜີໃນຮູບແບບໃໝ່ ຄອນເທັນໃໝ່ເນາະ, ແລ້ວກະຈະເວົ້າໃນເລື່ອງຂອງໃໝ່ໆມາເລື້ອຍໆເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າເບິ່ງຢູ່ເນາະ ຢາກໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຫຍັງ ເຮັດຫົວຂໍ້ໃດ ກະຢ່າລືມຄອມເມັນໄດ້ເນາະ ໃຕ້ຄລິບນີ້ເນາະ, ເພາະວ່າເຮົາຈະໄດ້ໄປອ່ານເບິ່ງ ແລະ ຫົວຂໍ້ໃດຖືກໃຈເນາະ ເຮົາຈະເອົາຄລິບ ເອົາຕົວນັ້ນມາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າເບິ່ງຢູ່ ຖ້າຄິດວ່າຄລິບນີ້ມີປະໂຫຍດ ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິดตามໃຫ້ເຮົາເນາະ, ເພາະວ່າຈະໃຫ້ເຮົາມີກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບອອກມາເລື້ອຍໆເນາະ. ແລະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ, ແລະ ມື້ໜ້າເຮົາຈະມາພົບມາພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໃໝ່ ແລະ EP ໃໝ່ເນາະ. ສຳລັບຕອນນີ້ ສະບາຍດີ.